สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจมบิ๊กไบค์เชียงรายครับ มีรถเข้ามาใหม่ครับ มานำเสนอครับ คันนี้เป็นสุดหล่อจากค่าย Ducati ครับ Ducati Hypermotard ครับ แปดสองหนึ่ง ครับ คันนี้ เป็นรถยอดฮิตในอดีตนะครับ รูปโฉมปี สองพันสิบห้า ประมาณ แปดเก้า ปีที่แล้วนะครับ ยังยังคงความ สวยงามความเป็นเอกลักษณ์นะครับ ดูทันสมัยนะครับ ไม่ตกไม่ตกยุคเลยนะครับ ดูสภาพสวยมาก ให้ดูสภาพโดยรอบกันครับ นี่มาถ่ายแดดร้อนๆเลยนะครับ นี่แดดร้อนๆเลยครับ ถ่ายให้เห็นภาพชัดๆนะครับ อาจจะมีมุมมืดบ้างนะครับ เพราะว่า แดดมันจะ อ่าเหลื่อมๆกับชุดสีอะไรเนี่ยครับ มันทำให้เวลามันจะมีมุมมีเงานะครับ บางทีอาจจะดูบางบางฉากอาจจะดูมืดๆนิดนึงนะครับ แต่ก็โดยรวมนะครับให้ดูสภาพ คันนี้สภาพสวยครับ คันสีดำที่สีดำที่เห็นนี่คือ wrap สติกเกอร์นะครับ คือสีเดิมเป็นสีแดงนะครับ สีเดิมเป็นสีแดง คันนี้เป็นคศปีคศสิบห้านะครับ เป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะ เปลี่ยนเป็นตัว เก้าสามเก้า นะครับ เป็นโช้คตัวเตี้ยนะครับ อันนี้จะเป็น wrap สติกเกอร์นะครับ wrap สติกเกอร์สีดำนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ลอกออกได้นะครับ สีเดิมจะเป็นสีแดงนะครับ ดูสภาพโดยรอบกันครับ ของแต่งคร่าวๆนะครับ คันนี้ ก็จะมีท้ายนะครับ อันนี้เป็นคาร์บอนนะครับ ท้ายแต่งของ Ducati Performance นะครับ แล้วก็จะได้กันรอยนะครับ กันรอยถัง นะครับ แล้วก็มี wrap สติกเกอร์ นะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น ท่อ Termi นะครับ Slip on Titanium นะครับ ชุดนี้เบิกใหม่ก็มีหก หกหมื่นนะครับ แล้วก็ จะมีการ์ดแฮนด์นะครับ แต่งกระจกปลายแฮนด์นะครับ มันจะมีการ์ดหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ตรงด้านล่างการ์ดแค่ด้านล่างนี่จะเป็นการ์ดนะครับ ป้องกันพวกหินดีดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นยาง Pirelli นะครับ Rosso ทูครับ มานี้กุญแจมีให้สองดอกนะครับ คันนี้ที่จริงอะมันมี book service นะครับ แต่เจ้าของเดิมอะคือ เขาเก็บไว้ใต้ใต้เบาะแล้วเขาล้างรถนะครับ แล้วก็น้ำไปโดนอ่าพวกอ่า book service พวกอะไรเงี้ยครับ มันก็เลย เสียหายนะครับ แล้วเขาก็ทิ้งไปนะครับ รถคันนี้รถมือเดียวนะครับ ออกศูนย์มาซื้อเงินสดนะครับ ซื้อเงินสดตอนนั้นออกศูนย์มาประมาณอ่า ห้าแสนกว่าบาทประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ อ่าเป็น ครอบเรือนไมล์นะครับ เป็นครอบเรือนไมล์เป็นคาร์บอนนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้มาดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมา หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าโลครับ โอเค สตาร์ทให้ฟังนะครับเสียงเครื่อง ครับยางดอกเหลือๆครับยางใหม่ โอเคครับ เดี๋ยวขับขี่ให้ได้ได้ฟังได้ชมกันครับ คันนี้โช้คไม่ถือว่าไม่สูงมากครับในแบบก็สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หกสิบเก้า นะครับ ก็คือยังเท้า แตะพื้นได้สบายครับ วันนี้มาถ่ายแสงจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ บางมุมอาจจะมืดนะครับแต่ก็พยายามรีวิวให้ ได้เห็นกันชัดๆนะครับ แสงก็เริ่มจะ เบาลง มาบ้างนะครับตอนนี้เป็นประมาณเวลาประมาณสิบ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สีดำดุนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถแกะออกได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกตำหนิคร่าวๆให้นะครับ แต่คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุล้ม ชนหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แจ๊ด โอเคครับ ระบบไฟปกติครับ เอ บี เอส ตามปกติครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งตำหนิคร่าวๆนะครับ ตำหนิที่จริงตอนแรกมันก็มี อ่า ตรงขอบเรือนไมล์นิดนึงนะครับ ที่มันเป็นยาง อ่า มันจะเป็นยางร่อนออกมานิดนึงนะครับ แต่ก็ อ่า ยางตรงขอบนี้มันเริ่มแข็งนะครับ มันจะเริ่มแตก ผมก็เลยซื้อ อ่า นี้ผมแต่งเพิ่มมานะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ ครอบนี้ไว้ แต่ ใส่แบบนี้ดูสวยงามครับ อันนี้จะเป็นปัญหาเฉพาะรุ่นของ Ducati Hyper เลยนะครับ ก็อีกตำหนินะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวรถมา ตำหนิก็จะเป็นพวกเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นรอยสติกเกอร์มัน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 ขาดนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แต่คือเอ่อก็ผมเอาสติกเกอร์มันจะเป็นร่องตัวนี้ แต่ไม่ได้ไม่ได้เข้าเนื้อสีแท้นะครับ มันจะโดนพวกอ่าสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ผมก็เลยเอาสติกเกอร์ มาแปะทับไว้เฉยๆ ก็ ที่ผมบอกนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ลอกออกได้นะครับ สติกเกอร์พวกนี้นะครับ นอกนั้นก็สวยๆครับ ไม่มีอุบัติเหตุครับ แคร้งเครื่องสวย ครับ ท่อสวย เฟลลิ่งอะไรเดิมโรงงานทุกจุดนะครับ ไม่มีทำสีครับ สตรง stopper สวยครับ โช้คสวย ครับ stopper อะไรก็สวยครับ คอสวย นะครับ นี่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวดูด้าน โอเคมานี้ครับผม โช้คเชิร์กสวยครับ ไม่มีอ่าตามไม่มีพวกอ่า ตามมดอะไรนะครับ โช้คสวย นะครับ จานดิสสวย ผ้าบงผ้าเบรกอะไรเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ใช้ได้ยาวๆครับ นะครับ สภาพรถ สวยครับ มานี้ครับผม โอเคครับ คันนี้ผมเปิดราคานะครับ ไว้ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เงินสดก็ต่อรองราคากันเข้ามาได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ แต่ว่าของกรุงศรีจะผ่อนได้แค่ สามสิบหกงวดนะครับ ก็ใครที่สนใจ อยากจะซื้อนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หก สี่ หก เจ็ด ห้า ครับ Facebook James Wolf Rider นะครับ รถอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ โอเค ให้ดูสภาพโดยรอบครับ อันนี้แสงแดดมันจะ สว่างนิดนึงนะครับ บางบางฉากบาง ตอนอาจจะ ภาพมันจะอาจจะมืดแต่ก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค ผมรีวิวคร่าวๆประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ